COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวโคโลสีบทที่1ข้อ1ถึง14 เปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า และทิโมธีน้องชาย เรียนบรรดาธรรมนิกชนและพี่น้องที่เชื่อในพระคริสต์ในเมืองโคโลสี ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าและพระบิดาของเราอยู่กับพวกท่าน เราขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสมอเมื่ออธิษฐานเผื่อพวกท่าน เพราะเราได้ยินเรื่องความเชื่อของท่านทั้งหลายในพระเยซูคริสต์และในเรื่องความรักที่พวกท่านมีต่อธรรมนิกชนทุกคน เพราะความหวังที่เก็บไว้เพื่อพวกท่านในสวรรค์ ซึ่งท่านจะได้ยินแล้วมาแล้วในถ้อยคำตำแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐที่มาถึงท่านทั้งหลาย ข่าวประเสริฐกำลังเกิดผลและเจริญขึ้นทั่วโลก เช่นเดียวกับที่เป็นอยู่ในพวกท่านตั้งแต่วันที่ท่านได้ยินและเข้าใจในพระคุณของพระเจ้าในความจริงนั้น ตามที่พวกท่านได้เรียนจากเอปาฟรัส เพื่อนร่วมงานที่รักของเรา เขาเป็นผู้ปฏิบัติที่ซื่อสัตย์ของพระคริสต์ เพราะเห็นแก่ท่าน และเขาได้แจ้งให้เราทราบถึงความรักของท่านทั้งหลายในพระวิญญาณ เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันนี้เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องของพระประสงค์ของพระองค์โดยสรรพปัญญาและความเข้าใจในฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อพวกท่านทั้งหลายจะดำเนินชีวิตอย่างสมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ทุกประการ คือให้ท่านเกิดผลในการดีทุกอย่าง และให้เจริญขึ้นในความรู้ถึงเรื่องพระเจ้า ให้พวกท่านมีกำลังโดยฤทธานุภาพทั้งสิ้นตามอานุภาพแห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อให้ท่านมีความทรหดอดทน มีความอดทนในทุกสิ่ง พร้อมทั้งมีความยินดีและให้ท่านขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้พวกท่านสามารถมีส่วนในมรดกธรรมนิกชนในความสว่าง พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่ คือการยกโทษจากบาปทั้งหลาย อาจารย์เปาโลเขียนถึงคริสตจักรในเมืองโคโลสี ที่มามีความเชื่อในองค์พระคริสต์ ที่ได้รับสันติสุขและมีความเชื่อเกิดขึ้นมาก ทำให้มีความรักต่อ กัน และช่วยเหลือและหนุนใจกันมีความหวังในความรอดเดียวกันในข่าวประเสริฐ ต่างมีภาระใจช่วยเหลือ ร่วมรับใช้ในงานของพระเจ้า เมื่อข่าวประเสริฐออกไปสู่ชุมชนมากขึ้นคำพยานมีส่วนร่วมในการประกาศหนุนใจเกิดขึ้นด้วยความรัก อธิษฐานขอกำลังในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ ทำด้วยความเต็มใจ หลุดพ้นจากการทดลอง พบความสว่างแท้พระเจ้าทรงนำทาง พระคุณพระองค์รักห่วงใยเราโดยการไถ่ของพระเยซูคริสต์ สิ่งที่ได้ นำความจริงของพระเจ้า ที่เราได้รับออกไป 2. สำนึกถึงพระคุณพระเจ้าในการไถ่ 3. อย่าท้อแท้ในการประกาศ ขอกำลังจากพระเจ้าทุกครั้ง เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ